สวัสดีค่ะ สุภาพเมที่นี้เข้าเยี่ยมนะคะ คุณคะ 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 ช่วยด้วยค่ะ คนไข้หมดสตินะคะฝากโค้ดแปดแล้วก็ขอเครื่อง AED ด้วยค่ะ
ได้ค่ะพี่เปิ้ลตายตายเดี๋ยวตายประกาศโค้ดแปดนะห้อง 10D หนึ่งสองให้พี่ด้วย
ได้ครับ
นะคะอูอูไปเอาเครื่อง defibrillator ติด
ครับ
AED หมดนะแดงไปเอารถ emergency ค่ะครับไปที่ห้อง 10D หนึ่งสองนะคะ
โอเคได้ครับ ได้ครับ
เออไปเลย
แจ้งโคแปดนะครับที่ตึกดีนะครับ ชั้นสิบนะครับ ห้องสิบดีหนึ่งสองนะครับ คุณแสงวันผู้แจ้งนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่มีชีพจรไม่หายใจ start CPR 11โมงค่ะ
มั่งคนไข้เป็นไงมั่งมีชีพจรหรือว่าหายใจเปล่า
ไม่มีชีพจรไม่หายใจค่ะ start CPR ที่ 11โมงนะคะ
โอเค
AED มาแล้วครับ
อูอูด่วนเลยติด AED เลยครับ
Emergency ครับมาแล้วครับ
แดงเดี๋ยวเอา Ambu bag นะ ไปช่วยพี่เปิ้ลโฮแมนนะคะ
โอเคได้ครับ
อัตราส่วน 30 ต่อ 2 นะคะ
เดี๋ยวขยับเตียงนิดนึงนะครับพี่เปิ้ลครับ
พี่เปิ้ลระวังค่ะกำลัง
ขยับเตียง
มาแล้วครับ ACC ประกาศโค้ดแปดแล้วนะครับ
ขยับเตียง ค่ะ ได้ได้ตายเดี๋ยวช่วย record ด้วยนะคะ start CPR ไปตอน
ครับใส่ start record
11 โมงค่ะ
start CPR ตอน 11โมงนะครับ
ขออนุญาตแตะแผ่นหนะครับ ขออะไรนะครับอย่าแตะต้องตัวคนไข้นะครับ เธอแนะนำให้ช็อกนะครับหนึ่งผมถอยสองคนถอยสามทุกคนถอยนะครับ ช็อกครับ
ครับ
CPR ต่อเลยครับ
สองครั้งแรกตอน 11โมง 2 นาทีนะครับ
พี่เปิ้ลฝั่งฝั่งดูออกซิเจนให้หน่อยครับ
ได้ได้นะ
โอเคครับ
พี่อูเตรียมสอด backboard นะครับพี่เปิ้ลพร้อมไหมครับ
ได้ครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ปั๊มต่อครับ
แล้วต่อเลยคะจ่ายไป 0.9% normal saline พันซีซีนะคะ แล้วให้ KPO ไว้ก่อน
โอเคครับ
ได้ครับ keep tube ด้วยนะครับพี่
เดี๋ยวรอออเดอร์หมออีกทีก่อน ได้ครับ ดีมากเลยค่ะ keep ให้พี่
เจ็ด
ปั๊ม
ด้วยนะคะ
ยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
ลึกดีครับ
หนึ่งสอง
พี่เปิ้ลเล่าเหตุการณ์หน่อย คนไข้เป็นอะไรอยู่ๆทำไมอะไร
เข้ามาเยี่ยมคนไข้ตอนประมาณ 11โมงนะคะ เรียกไม่รู้สึกตัวค่ะ
อ้าวฮะ
ประเมินแล้วไม่มีชีพจรไม่หายใจค่ะ
โอเค
หนึ่ง
อีกหนึ่งนาทีเครื่องจะวิเคราะห์อีกรอบนะครับ
สอง
ปั๊มดีครับแดง โอเคครับ ช้านิดนึงครับ โอเค ดีครับ
เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
อีกหนึ่ง
พี่เปิ้ลบิด Ambu เข้าไหม
สอง
เข้าครับ
เข้านะโอเคแล้วไหวไหมครับ
สองร้อยครับ
ไหวนะ
ช้านิดนึงครับแดง ดีครับ ปล่อยมือให้สุดหน่อยครับ โอเค
ยี่สิบเจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
อีก 30 วินาทีนะครับ เครื่องจะวิเคราะห์อีกรอบนะครับ
ครับ
สอง
start IV เป็น 0.9% normal saline นะครับ rate KVO keep tube ไว้นะครับ ตอน 11.04 นะครับเรียบร้อยครับ
ได้ ได้ครับ ได้ขอบคุณมากไป record ต่อเลยครับ
ดีครับปั๊มช้านิดนึงครับโอเคครับ ดีครับเหลืออีก5วินาทีนะครับ
หนึ่ง
ดีครับ
สองค่ะ
สี่ สาม สอง หนึ่ง อะไรนะครับ
อะพี่เปิ้ลเอ่อ แดงสลัดได้
เครื่องไม่ให้ช็อกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มีท้อง
หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีเพาแล้วครับ แต่ไม่หายใจครับ
เดี๋ยวช่วยหายใจนะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเตรียมใส่คิ้วไว้เผื่อนะครับ
ค่ะแดงเนี่ยค่ะ
ครับ เตรียมใส่คิ้วนะครับ
แดงเป็นเนี่ยนะคะเป็นทุกหกวินาที
เดี๋ยวเตรียม
ได้
นะคะ
คิ้วไว้เผื่อครับ
ครับ
นี่ครับ
และ
อะไรคะรายงาน
หนึ่งและ
ค่ะ
หน่อย
สองและสามและสี่และห้าและ
คนไข้ค่ะชายไทยอายุ 50 ค่ะทำ CAT ไปแล้วตอนนี้รอผ่าตัดค่ะอาจารย์แล้วเมื่อเช้าเมื่อ 5 นาทีที่ผ่านมานะคะพี่เปิ้ลมาเจอว่าคนไข้
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและ
arrest ไปนะคะ ไม่รู้สึกตัวไม่หายใจไม่มีชีพจรค่ะ
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและ
AED แนะนำให้ช็อคไปหนึ่งครั้งนะคะทำ CPR ต่ออีก 2 นาทีนะคะ
และสามและสี่และห้าและ
แล้วก็มีชีพจร แต่หายใจไม่ค่อยดีค่ะอาจารย์นะตอนนี้
อ๋องั้นเตรียมใส่ tube แล้วก็จองย้ายไอซียูเลย
ได้ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ครับ
ใส่คิ้วพร้อมนะครับ
ได้ค่ะ